สวัสดีค่ะพบกับเราสองคนอีกแล้ว เย้
เย้ กระโดดเร็วกระโดดเร็ว วันนี้ผมก็จะเอาเรือของผมไปผจญภัยกันนะครับ เนื่องจากว่า เรือของน้องมันไม่ได้ save นั่นเองใช่ไหมครับ น้ำขิง
ใช่ค่ะ
แล้วผมก็มีตลับเมตรนะครับ ส่วนน้องขิงก็ไม่มีตลับเมตรนั่นเอง เนื่องจากว่าผมเติม หยอกเลยนะครับ ผมไม่ได้เติมนะครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวผมจะรีวิวบ้านก่อนนะครับ รีวิวบ้านบ้าดิ รีวิวเรือ ข้างล่างก็จะมีบอลเรียสองอันนะครับ แล้วก็มีเก้าอี้พระราชาตั้ง เรียงกันไว้เป็น12ตัวนะครับ และส่วน ไข่เปิดเนี่ย <laughs> และส่วน โอ้ยคือไม่ได้เนี่ย โอ้ย ย่า นั่นแหละ และส่วนข้างบนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเยี่ยมเองครับ ไม่ต้องใช้ไอ้พ่นเอานะครับ ก็จะมีแค่เก้าอี้2ตัวนะครับ ส่วนเก้าอี้พระราชาก็ มาทะลุเอาครับ มันไม่สวย <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ
เฮ้ยพี่ขึ้นไปยังไงอะ
พี่ชายพ่น จะได้พ่นไหม
อย่า
ใช่ เนี่ย น้องกดเอา กดคลิก คลิกคลิก นั่นแหละ กระโดดมา น้องก็ไม่ได้เล่นนานนะครับ ก็ผมสอนน้องอยู่ครับ ปวดหัวเหมือนกันได้เนี่ย <laughs> โอเค เอาน้องขึ้นเลย
ไปเลย
ปิดเอา
ไปกันเลยออกไปจนภัย
เอ้ย เดี๋ยว ไม่ได้ก่อน ไม่ได้ก่อน เราจะอยู่ค่ะ เราจะอยู่ตรงไหน
อะไร
ดังนั้น อะไรนะ ทุกคน ถ้าเรา อะไรวะ ลืมว่ะ ดังนั้นเดี๋ยวเป่าที่ฉุบ ถ้าแพ้อยู่ข้างล่าง ส่วนชนะอยู่ข้างบน โอเคไหม ทุกคนรอกันหน่อยนะ ยิงฉุบ เอ้ชนะอยู่ข้างบน โอเค ไปครับทุกคน
ค่ะ
<laughs> เสียใจด้วย
ตู้
แต่ว่า
ไม่ได้ฉันมีไอพ่น
ข้างบนมันก็เสียเปรียบกันนะครับ เนื่องจากว่าถ้าบาเรีย ไม่ใช่ดิ ถ้าไอตรงกลางวงที่พังก่อน แล้วมันถ้ามีตัวพุ ด่านพุนะครับ เราก็จะเอาหัวทันโกรกนั่นเองนะครับ โอ้ ผมก็กลัวเหมือนกันได้เนี่ย ในการไม่รอรีไม่รอช้า ไปกันเลยไปจนภัย
ไปกันเล ยมาจอยไป
เร็ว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 ไปเลย ไปเลย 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 เจ็บยูชิ
นี่นะคะออกมาจุดไปแล้วออกมาจุด ก็สวยเลยนะคะ
ผมสร้างกับมือนะคะทุกคน ทุกคนน่าจะไม่เชื่อนะคะว่าผมสร้างด้วยกับมือ อย่าหาว่าผมนะคะทุกคน
ตอนนั้นหนูเจอพัดลมยักษ์ด้วย
<laughs> เหรอ อ๋อเขาทำภารกิจอยู่ไง เป็นหนังน้ำแข็ง โอเคนะครับกำลังจะถึงแล้วครับด่านแรกก็จิ๊บๆมากเลยครับเหมือนมดกัดนะครับปุ๊บ <coughs> นี่ด่านแรกนะครับ ด่านแรกชนปุ๊บโอ้โหไม่เป็นไรเลยครับทุกคน ไม่จอยครับไม่จอยให้ ผมไม่รับคนจอยครับเพราะว่าเดี๋ยวมีคนปั่นป่วนนะครับผมไม่รับจอยครับ โอเค โคตรเงียบเลย
ยังไม่พังเลย
ยังไม่พังเลย ไม่มีอะไรคุยเลยเหรอ
ไม่มีอะไรคุยเลยทุกคน
ในการถามแบบบ้านๆแล้วกัน น้ำขิงกินข้าวยัง
ยัง หิวข้าวมากตอนนี้
ก็ถ้าเรียกก็ขอไปนะครับเพราะว่าพวกผมไม่มีอะไรทำเลย
ทุกคนเหลือเล่นมุกให้ฟังนะคะ
โอเคเฮ้ย
Wow.
ควันอะไรอ่ะ ควายหายควายหันฮ่าฮ่า ตาน้ำขิงบ้าง เขาเลย
เขาไม่รักอ่ะ
ตบดำหนึ่งที เฮ้ยดูชี้
ชี้อะไรอ่ะ
ชี้ไปตามหัวใจติดเท่าหัวใจของเราไปอยู่กับเธอ โอ้ยพอแล้วครับทุกคนเขิน โอเคด่านสามนะครับก็ เป็นด่านอะไรวะ เป็นด่านที่เป็นโคตรจะชิวๆเลยครับทุกคน แต่ว่าก็มีถลอกนิดหน่อยครับนี่ไงถลอกไปแล้วหน่อย
หน่อย
นี่ทุกคน
นิดหน่อยนะคะไม่เยอะ
นี่หน่อยก็บ้าดีโหเปิดเยอะเลยเนี่ย
ขาเหล็กเราใช้เหล็ก ทั้งหมดในเรือเลยนะคะ
เป็นเหล็กครับทุกคน
เหล็กทั้งหมดเลย
แต่ตอนนี้น้องปิดบอลเรียก่อนแล้วไหมเดี๋ยวค่อยใช้
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เอาเปิดทำไมเนี่ย
เอา
กดตรงนี้แล้วก็กดตรงนี้ ไม่ได้อีก เป็นอะไรเนี่ย ทีแล้วละโอเคนะครับทุกคนผมก็ได้ทำการปิดแล้วครับทุกคนเนื่องจากว่ามันจะพังก่อน ผมว่าเรียกอยู่ครับทุกคน คันตูดวะ
คนข้างบนโคตรเสี่ยงเลยนะตรงนี้
ใช่ อัพเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับทุกคน ทุกคนที่เป็น FC ของผมก็ สามารถมาดูช่องของผมก็ได้นะครับ ช่องชื่อว่า Flook mes tey เฮ้ยกลัวจังเลย โอ้ดาบบอลลิงน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ยมันจะผ่านไปอยู่ตรงรูหรือเปล่าโอ้โอ้เจ็บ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 โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอ้ไม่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 กอด
โอ้เยอะจังวะโอ้โหโอ้โหโอ้โหถลอกถลอกโอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้พี่พี่พี่เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นก่อนครับพี่ใจเย็นครับพี่เอาใจเย็นใจเย็นพี่บอกว่าใจเย็นไงพี่ โอ้โห เฮ้ยมันอะไรแก
โอ้โห
มันมาทุกทีเลยบอลลิงอ่ะเอ๊ะโบลิ่งหรือเปล่า โอเค ตอนนี้ใกล้ถึงแล้วครับทุกคนอีกนิดเดียวครับ โอ้โห เดี๋ยวสะพานลอยครับโอ้โห
อุ้ย อะไรอ่ะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยร้อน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 
โอ้โห
เสียวเหมือนกันนะเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวเลือกน้องรถอ่ะ
เลือด เลือดรถเฉย
เฮ้ย
อุ้ยสีสวยเลย
เฮ้ยอย่าโอ้โห
โอ้ยรูโบเลย
เสียแล้วว่า ไม่สวยแล้วอ่ะทุกคน แต่ก็เก็บเรียบนะฮะทุกคนดูดิเก็บเรียบเลย
รูโบเลยอ่ะ แล้วนะ โอ้รอดเฉย มาดูร้านนี้นะ
เกือบแล้วครับทุกคน ข้างล่างเสียงนะครับตอนนี้ข้างล่างเสียง
เอ้ย เอ้ย ข้างล่างเสียงอ่ะ
คือซาเนมิ เออ
สึนามิ
เอ้ยอย่าครับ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 เออสวย อย่าครับเออสวยเป็นดิตี้มากครับพี่
สึนามิ
รีบไปอยู่วะ
เอ้
โอ้
ยกลับมาอีกรอบนึง
อย่าโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าคว่ำอย่าคว่ำอย่าคว่ำพี่อย่าคว่ำอย่าคว่ำพี่อย่าคว่ำอย่าคว่ำโอ้โห
ความแล้ว อะไรอ่ะข้างบน
เฮ้ใจร้ายอ่ะ ข้างบนเสียงชิบหายเลย เว้ยโดนเต็มๆด้วย เจ็บ ไอ้คุซิมิ เอาให้หน่อยเอาให้หน่อยคุซิมิ เฮ้ย
ตื่นนะพี่ตื่นนะพี่
ไม่ได้อ่ะฮ่าฮ่า
ท้อนะ
โอ้โหด่าต่อไปครับโอ้โหเสียงชิบหายเลยโอ้โหทุกคน
ฮาร์ดเหรอ
ทุกคนเดี๋ยวนี่มืดว่ะทุกคน
เราน่าจะรอดนะเพราะไม่อีกกี่บาทจะไปแล้ว
เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคน เฮ้ยเอ้ย มันแตกแล้วทุกคน เฮ้ยจริงๆก็ทางดีนะครับเพราะว่า มันมีอะไรนะแยกส่วนอ่ะโบลีนเว้ย เจ็บดีว่ะ เอามาเลยลูกเอามาเลย ชวนให้มันเละเลย ขอให้ผ่านนะลูก
โอ้
โอ้หัวโดน
โอ้ย
หัวโดนหัวโดนหัวโดน
ปักเป้า
ปลาปักเป้าโอ้โหเกลียดชิบหายเลย เออ ปลายากจังวะ เออ
ถ้าหนูเป็นเรือหนูบินไปแล้ว
ออกไป ปลาปักเป้าเจ้าตัวน้อยออกไปก่อน
ทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยนะ
โอเค
ไม่รอด
สู้ๆทุกคนสู้
รอดไม่รอดรอดไม่รอดหนาว
ๆสู้ๆแต่ตอนนี้ยังไม่เห็นหนาวเลย
หนาวมาก
โอเคตอนนี้ก็ถึงด่านที่โอ้โหโคตรจะเอ้าปิดดาวพอดีเลย เฮ้ยหัวโดน เฮ้ยทุกคนหัวโดน
อากาศบ้านทุกคนเป็นไงบ้างคะอากาศที่นี่โคตรร้อนเลยค่ะ
ใช่ครับ ตอนนี้ไม่รู้อยู่ภาคไหนครับไม่รู้เหมือนกัน
ภาคกลางค่ะที่ระยองชลบุรีค่ะ
ใช่ครับเดี๋ยวถ้าทุกคนอยากไปอยู่ก็อยู่ด้วยนะครับเพราะว่าผมจะได้มาแนะนำตัวได้ ว่าผมเป็นคนนำเล่นเองใช่ไหมน้ำขิง
ใช่ คนดัง
เออ แล้วเมื่อไหร่มันไปเนี่ย
เอ้ยด่านสุดท้ายแล้วขอร้อง
ไปดิวะ
ดีนะไม่มีด่านน้ำลดอ่ะ
ใช่ถ้ามีด่านน้ำรถเอ๊ะด่านน้ำรถมันก็ดีนะ
ทำไม
ฮะ
ทำไมอ่ะ
เอาจะได้ไปทะลุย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 ไง แต่ทำไมรู้สึกว่ามันช้าจังวะ เก็บเรียบได้ไงเนี่ยฮะโหวันละเก็บเรียบ
โอ้ดีดีเดียวเป็นกำลังใจให้หน่อย
เป็นกำลังใจให้ผมก่อนนะครับทุกคน ผมจะรอดไหมเนี่ย
รอดต้องรอดต้องรอด
ต้องรอดแต่ตอนนี้แผลไม่รอด
ต้องรอดให้หมดทุกคนเฮ้ยรอด
แผล ไปเร็วไปเลยไปเลย ไอ้ตัวกล้าเนี่ยชนทะลวงเขาเลย
เอาเลย
บุกทะลวงเอเลน ไป
เอ้ย้
เย ได้แล้ว
ได้แล้ว ได้แล้ว
แล้วก็โดนหนาม
ได้ได้ได้แล้ว
ทุกคนครับเตรียมตัวไว้นะครับทุกคนกำลังจะลงภายใน3 2 1ไป วิ่ง <laughs> ไปแล้ว
โอ้
เว้ยนั่งเลยครับทุกคน
ลงสวยด้วยนะเฮ้ย
เฮ้ยเขาสวยอ่ะทุกคน
สวยอ่ะ
เฮ้ยทุกคนทำสำเร็จแล้วครับทุกคนโอ้โหทุกคนผมหัวล้านมากเลยหัวล้าน
ผมก็ร้านหรือเปล่าไม่ร้าน
โอ้โห ผมล้านคนเดียวเลยอ่ะ
ถึงยัง
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นพี่ไหม
อ้าว อีกแล้วไปตัดต่อ
เออตัดต่อ แล้วก็เอาฉากสุดท้ายเป็นเก็บสมบัติแล้วกันเนาะ
เรือมันลงมาแล้ว เราก็ถึงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลยไปหาพี่ฟุกกัน
เดี๋ยวผมหลง มีสาวทงด้วยนะครับ โอ้โห น่าเล่นมากเลยครับ ทุกคนมาเล่นกับผมด้วย เอ๊ะมาเล่นกับผมหน่อย
ฟุกมายืนตรงนี้เร็ว
โอเค โอเค
ฟุกกัน ยืนตรงนี้ พวกเราก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ เย้ไปแล้วละไปละ เอ๊ะได้ก่อนเลย <laughs> แล้วคลิปของพี่อ่ะ